สวัสดีตอนเช้านะครับ ตื่นกันหรือยังเอ่ยตื่นกันหรือยัง วันนี้เราจะมาแบ่งปัน3เคล็ดลับ ได้ที่ดิน แปลงแรก ก่อนสิ้นปีนี้ ตั้ง2 เดือนเลยนะครับตั้ง2 เดือนเลยนะ ผมตื่นเช้าออกกำลังกาย อาบน้ำแต่งตัวเดินทางมาที่ เฟส 8ครับ แป๊บเดียว ไม่เกิน2 นาทีมาถึงเฟส 8แล้ว สบายมากๆมาเปิดไฟสวยๆโชว์ตอนเช้าๆคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็รู้สึกว่าเอ้ย มันมีอะไร มันมีอะไรน่ามองน่าค้นหา มันมีอะไรดึงดูดสายตา จำได้ไหมครับเมื่อวานนี้ที่เราบอกกันไปคือ เราจะต้องเป็นคนแรกเราจะต้องเป็นเจ้าของโครงการที่ใส่พลังงานให้กับโครงการของเรา ให้กับโปรเจกต์ของเรา ใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะสร้างบ้านขายนะทุกธุรกิจทุกอาชีพใช้ได้เลย ยกตัวอย่างวันนี้สมมุติเราทำงานประจำเช้าๆสมควรจะสดใสมีความสุขหน้าตาเบิกบานใช่ไหมครับแล้วตอนเช้าๆเราไป เหนื่อยท้อเศร้าสร้อยใครคุยด้วยก็ไม่อยากที่จะคุยด้วยไม่อยากที่จะมองหน้าใคร พลังงานแบบนี้ วงเล็บเงินไม่เข้าหา <laughs> พลังงานแบบนี้เงินไม่เข้าหาบอกไว้เลยนะเปลี่ยนใหม่ ทำตัวเองให้มีพลัง กระฉับกระเฉง ให้คนรอบข้างอยากที่จะมาอยู่ใกล้ ดึงดูดสิ่งดีๆ เห็นไหมครับมันไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องอื่นๆในชีวิตของเรา3เคล็ดลับ ได้ที่ดินแปลงแรกก่อน สิ้นปีนี้ ข้อ1ทบทวนแปลงที่เราได้ดูมาตั้งแต่ต้นปีครับ ถ้าตามขั้นตอนเวลาที่เราไปดูที่ดินไปเจรจาต่อรองสำรวจตลาดในพื้นที่ ที่ดินแต่ละแปลงเราจะต้อง จดบันทึกไว้ ทำตามนี้หรือเปล่า นั่นหมายความว่า ตั้งแต่ต้นปีเดินทางมาจนถึงเดือน10แล้วนี่ ไปปลายเดือน10แล้วนี่ เราจะต้องได้ที่ดินมาหลายแปลงแล้วแน่นอน จริงไหมครับ ในสมุดโน้ตของเรา หรือว่าในบันทึกโทรศัพท์ของเราเนี่ย ที่ดินเพียบ อย่าบอกนะว่ามี3แปลงตั้งแต่ต้นปีมาสำหรับใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นหลังแรกยังไม่ได้เริ่มต้นเฟสแรกนะ แล้วมีโอกาสได้มาเจอข้อมูลกันเห็นการเรียนรู้กันตั้งแต่แรกอย่าบอกนะว่ามี3แปลงตั้งแต่ต้นปีโอ้โหไม่ได้ไม่เอา หมายความว่า เรามี ข้อมูลแปลงเดิมๆที่เราหาตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงวันนี้แล้ว พอสมควร ไปทบทวน ไปอ่านกลับไปคุยกับเขาใหม่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกลับไปจีบกันใหม่ได้ และความรู้สึกมันจะเปลี่ยนนะบอกเลย ความรู้สึกมันจะคนละแบบคนละแบบกับการที่เราอยู่ๆเราไปคุยกับเขาตั้งแต่แรกเลย3 เดือน 4 เดือนที่ผ่านมาแปลงนี้เราเคยได้คุยไว้แล้ว เจ้าของที่จะรู้สึกว่า ท่านเจ้าของโครงการท่านนี้ เขาคงอยากที่จะได้จริงๆแหละน้องเขาคงอยากที่จะได้จริงๆแหละเขาต้องการจริงๆแหละเฮ้ยเขาจริงจังเว้ย อีกประเด็นหนึ่งและอีกประเด็นหนึ่งคือ เวลาเปลี่ยนเหตุการณ์สถานการณ์เปลี่ยนเงื่อนไขต่างๆสามารถเปลี่ยนได้ โอเคไหมนี่สำคัญนะบางคนคิดว่า แปลงนี้เราคุยไปเมื่อ6 เดือนที่แล้ว ขอเจรจาแบ่งแยกในนามเดิมวางเงินมัดจำบางส่วนยังไงเจ้าของที่เขาก็ไม่ยอมเลย พอเรามาทบทวนในบันทึกที่เราดูไว้ที่เราบันทึกไว้ เฮ้ยเขาคงจะคิดเหมือนเดิมแหละ เขาคงไม่ยอมหรอก ไม่นะครับไม่ได้หมายความเช่นนั้นนะ เวลามันเปลี่ยนไปแล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว เหตุการณ์ต่างๆโอ้โหเขาเจออะไรมา เยอะมากมายแล้ว 5-6 เดือนที่ผ่านมานี่นั่นแสดงว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ได้ตลอดครับ แปลงที่เรายังไม่ได้เมื่อ6 เดือนที่แล้ว3 เดือนที่แล้วไม่ได้หมายความว่าวันนี้เรามีเป้าหมายว่าฉันต้องได้ที่ก่อนสิ้นปีนี้ เริ่มต้นหลังแรกเฟสแรกเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ได้เหมือน6 เดือนเหมือน3 เดือนที่ผ่านมา เนาะ โอเคไหม นะครับเคล็ดลับข้อที่1ซึ่งผมก็ใช้เหมือนกันนะตอนแรกๆแต่ตอนนี้มีแต่คนมานำเสนอมีแต่คนมาบอกมีแต่คนมาให้แต่ตอนแรกๆอ่ะเหมือนเราต้อง ดึงดูดต้องหา ซึ่งตอนแรกผมก็ทำอย่างนี้เหมือนกันผมก็มาทบทวนดูเฮ้ยแปลงไหนว่าที่มันจะได้อะไรเงี้ยแปลงไหนที่เราเจรจามาแล้วมีแนวโน้มว่าจะเข้าวิน นะที่มันโอเคหน่อยในระดับหนึ่งแล้วก็เจรจาต่อขยายความต่อกลับไปคุยกันใหม่ เจรจากันใหม่โน้มน้าวกันใหม่ได้ข้อหนึ่งใช้ได้นะใช้ได้นะแต่ถ้าวันนี้เราไม่ได้ทำตามขั้นตอนที่ว่าคือไม่ได้จดบันทึกอะไรเลยข้อมูลที่เราเจรจามาตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ไม่มีเลย นึกไม่ออกนะครับ นึกไม่ออกว่าแปลงไหนเป็นแปลงไหน นึกไม่ออกว่าจะเอาข้อมูลตรงไหนไปคุย ไปย้อนกลับไปดูมันก็ไม่มีข้อมูลแล้ว เห็นไหมแต่ถ้าเราทำตามที่ผมบอก มันเป็นไปได้ เคล็ดลับข้อที่2สวัสดีคุณ คุณกิตนะครับคุณศักดาคุณพิธิพัฒน์ขอบคุณมากๆขอคนละหนึ่งแชร์เช้าๆเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยไฟสวยไหมครับไฟสวยขอหมายเลขหนึ่งนะครับพี่สมเกียรติ ไฟสวยไหมไฟสวยขอหมายเลขหนึ่งหน่อยตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณเฉลียงหน้าบ้านกล้องกระสาดเข้าไปภายในห้องรับแขกสวยมากๆสวยมากๆ เจ้าของบ้านลูกค้าที่น่ารักทุกท่านที่จับจองมาอยากที่จะอยู่แล้ว รอเอกสารกระบวนการอีกนิดเดียวอย่างที่บอก เมื่อเข้าสู่กระบวนการ จัดสรรเฟส8ของเรานี่จัดสรรขนาดเล็กพิเศษนะ เมื่อเข้าสู่กระบวนการจัดสรรมีคณะกรรมการเข้ามาเกี่ยวข้องกระบวนการหน่วยงานต่างๆพอสมควร วงเล็บผมถึงย้ำนักย้ำหนาไงว่ายังไม่เหมาะกับมือใหม่ สักเฟส8เฟส9ไปก่อน <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับไปสวยหมายเลขหนึ่งถ้าทำแบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรคือ9แปลงลงมา9หลังลงมาเนี่ยโอ้ยหลัง1หลัง2โอนไปถึงไหนแล้ว นะไฟสวยขอหมายเลขหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆไฟถาดมีรีโมท กดเปิดปิดปรับโหมดโทนสีได้นะครับ น่าจะประมาณ3โหมด เช้านี้เราคุยกันใน3เคล็ดลับได้ที่ดินก่อนสิ้นปีนี้ สวัสดีครับคุณ ปิยนันท์ขอบคุณมากครับทักทายกันเช้าๆตื่นกันแล้วใช่ไหมครับทุกท่านนะครับทำตัวเองให้สดใสกระปี้กระเป๋าทรงพลังเมื่อวานผ่านไปแล้วช่างมัน เดือนที่แล้วผ่านไปแล้วช่างมัน เดือน3เดือนที่ผ่านมาผ่านไปแล้วช่างมัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุดโฟกัสที่วันนี้ พลังงานมันส่งต่อถึงกันได้ เราจะต้องเป็นผู้นำในการส่งต่อพลังงาน ยกตัวอย่างสมมุติภายในบ้านภายในครอบครัวเรา ช่วงนี้มันทำไมดูวุ่นวุ่นวายวายเศร้าสร้อยเหงาหงอยเจอปัญหาเจอเรื่องราว เราอย่าไปคอยตามคนอื่นเขานะ โอเคไหม เราอย่าไปคอยตามคนอื่นเขาเราจะต้องเป็นผู้นำในการส่งต่อพลังงานที่ดี ตื่นแต่เช้าออกกำลังกาย ออกดูที่ดินสำรวจตลาด ทำคอนเทนต์ ทำกับข้าวอร่อยๆให้มันมีพลังงานที่ดีให้มันมีชีวิตชีวา แล้วมันจะส่งต่อถึงผัวเราเมียเราลูกเราคนภายในครอบครัวเรา ทางออกใหม่ๆทางออกดีๆก็ค่อยๆเจอไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆชีวิตไม่ได้ อับจนหนทางขนาดนั้นหรอกครับ หนักกว่านี้เราก็ยังผ่านมันมาได้ จัดไป นะย้อนกลับมาที่เราคุยกันในเช้าวันนี้3เคล็ดลับ ได้ที่ดินแปลงแรกก่อนสิ้นปีข้อ2ข้อ2ข้อ2แล้วนะข้อ2ขอ แบ่งล็อก วงเล็บ จากเฮียจากเจ๊จากโครงการที่เขา มีอยู่แล้วมีอยู่เดิมอยู่แล้วที่เขาได้พัฒนามาแล้วในระดับหนึ่ง ยกตัวอย่างเห็นภาพ Enjoy Home แล้วกัน เฮียครับ สมมติเรามาคุยกับเจ๊ Enjoy Home เนาะ <laughs> เฮียครับ ผม อยากที่จะพัฒนาสร้างบ้านขายเหมือนกันไม่รู้ว่าเฮียพอที่จะมี ที่สักล็อกหนึ่งไหมครับล็อกสองล็อก แบ่งให้พัฒนาได้บ้างหรือเปล่าครับ แบ่งขายไหมครับราคาเงื่อนไขอะไรยังไงครับเฮีย พอดีผมอยากที่จะพัฒนาสักแปลงหนึ่งก่อนสิ้นปีนี้ครับ ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้หมายความว่าโครงการที่เราเห็นก็ทำ5หลัง10หลังโอ้โหแบ่งล็อกสวยงามแล้วช่างดู ยังไงล่ะ ดูทีมงานเยอะแยะมากมายดูพร้อมดูสิ่งทุกอย่าง เขาอยากที่จะทำเองทั้งหมด หรือว่าเขาสะดวกที่จะทำเองทั้งหมดไม่ได้หมายความเช่นนั้นเนี่ยหลายๆโครงการหลายๆโปรเจกต์เขาแบ่งขายล็อกเปล่าด้วยนะครับ เขาแบ่งขายล็อกเปล่าด้วย วงเล็บในราคาในเงื่อนไขที่เขารับได้ หรือว่าช่วงเวลานั้นเขาอยากที่จะได้เงินไปหมุนพอดี มีครับ มันสามารถที่จะตกลงกันได้ต่อรองกันได้ ผมเคยมีประสบการณ์ในลักษณะนี้แต่เป็นการซื้อ ที่พร้อมสิ่งปลูกสร้าง เดิมทีเฮียเขาติดป้ายนะครับเฮียเจ้าของ ที่แปลงนี้นะแล้วก็บ้านหลังนี้เขาติดป้ายให้เช่าอย่างเดียว ผมก็ไปติดต่อขอเช่า เฮียเขาบอกว่าราคานี้นี้ พอคุยกันรอบที่2รอบที่3ผมก็เลยสอบถามว่าเฮียครับ ถ้าผมสนใจซื้อนี่เฮียขายไหม เฮียเขาไปปรึกษากับทางบ้านสรุปแล้วเขาขาย <laughs> เขาขาย นะครับจากที่เขาติดป้ายให้เช่าธรรมดาเห็นไหม สิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือ ตัวหนังสือตัวเลขหรือว่า อะไรล่ะข้อมูลแรกที่เราได้รับมาไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอย่างนั้นเสมอไป มันสามารถที่จะมีอะไรลึกซึ้งได้มากกว่านั้น เจรจากันได้ต่อรองกันได้เสนออะไรบางสิ่งบางอย่างกันได้ และตึกนั้นนำไปสู่เซเว่นเช่านะที่ผมบอก ตึกที่ผมเจรจาจากเช่าขอเป็นซื้อจากเฮียเขานี่นำไปสู่เซเว่นขอเช่าตึกผม แต่ผมมาคิดทบทวนว่าเฮ้ยเซเว่นเช่า10 ปีแล้วก็ได้แค่ประมาณนี้นี่คิดใหญ่คิดใหญ่ <laughs> ได้แค่ประมาณนี้ เอาไงดีวะ ผมก็เลยขาย ตึกนั้นพร้อมสัญญาเช่าจากเซเว่น ได้กำไร 100% ครับ ภายในระยะแค่แป๊บเดียว ได้มายังไม่ถึงปีนะ ก็มีเซเว่นมาติดต่อได้กำไร 100% ภายในระยะเวลาไม่นาน เพราะเรามีสัญญาที่เซเว่นเช่าที่มีมูลค่ามหาศาล10 ปีแล้วก็ต่อไปอีกโอ้โหแต่เขาจะทำทางละ10 ปีโอเคย้อนกลับมาที่ข้อ2ของเรา ขอแบ่งล็อกจากโปรเจกต์จากโครงการจากเฮียจากเจ๊จากเพื่อนจากทีมงานหรือว่าจากโครงการในพื้นที่ในน่านน้ำที่เราเห็นที่เราใกล้ๆอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วไปคุยได้นะครับ ปรึกษาเขาได้สอบถามเขาได้หาข้อมูลเขาได้นะ เราได้มา1ล็อกเราได้เริ่มก่อนปีใหม่แล้ว เห็นไหม เราสามารถที่จะเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนได้แล้ว เพราะเรามีการขยับตัวมีการขยับไปข้างหน้า จัดไปข้อนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้นะ ข้อที่3ข้อนี้หลายๆท่านลืม ข้อที่3คนใกล้ตัวห้ามลืม เจอใครบอกเขาไปเลยครับว่ากำลังหาที่อยู่ที่ขามทะเลสอสักหนึ่งแปลง เจอเจ้าของตึกก็บอกเขา ตอนแรกๆผมก็ปรึกษากับเจ๊เจ้าของตึกที่ผมเช่าขายลูกชิ้นขายเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ เจ๊ครับพอดีผมอยากที่จะ ได้ที่สักแปลงหนึ่ง เหมาะสมกับการพัฒนาสร้างบ้าน เจ๊มีแนะนำไหม หรือว่ามีใครมาฝากเจ๊ไว้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมก็ถามจากเขานะ แล้วเขาอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว แนะนำดีมากๆได้ข้อมูลเยอะแล้วก็ได้ connection ต่อไปด้วย ห้ามลืมเรื่องนี้คนใกล้ตัวไม่ได้หมายความว่าผัวเราเมียเราลูกเรา <laughs> นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคนใกล้ตัวเหมือนกันคนในครอบครัวเราเหมือนกัน แต่สิ่งที่เราสื่อคือ เพื่อนร่วมงาน เฮียเจ๊ที่อยู่ในพื้นที่ ผู้ใหญ่ผู้ช่วย นายกท่านปลัด หรือว่าแม้แต่นายอำเภอ แล้วแต่ใครรู้จักใครเลยในพื้นที่ที่เราอยู่อะ ไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาทำคนอยู่คนเดียว ลืม connection ดีๆของเราไปได้ยังไง ช่วยได้นะครับ แล้วการที่คนใกล้ตัวแนะนำจะได้สิ่งดีๆเสมอ เพราะเขาจะกรองให้เราก่อนเบื้องต้น คัดกรองมาอย่างดีไม่ใช่อยู่จะโยนอะไรให้เรามาก็ได้ เขาจะคัดกรองสิ่งที่ดีให้เราก่อน โอเคนะ นี่คือสิ่งดีอยากที่จะแบ่งปันแล้วก็ส่งต่อให้กับทีมงานเราในเช้านี้ หัวใจสำคัญคืออยากให้ทุกๆคนเดินทางไปต่อ เชื่อไหมครับ หลายๆคนเหลือเวลาตั้ง2 เดือนถอดใจแล้ว จะว่าแต่1 อาทิตย์ที่จะสิ้นเดือนนี้เลย อย่าว่าแต่1 อาทิตย์ที่จะสิ้นเดือนนี้เลยหลายๆคนอีกตั้ง2 เดือนถอดใจแล้ว เฮ้ยฉันคงไม่ได้เริ่มต้นภายในปี65นี้แล้วแหละ ฉันคงไม่ทันแล้วแหละ จะหาที่ดินมาจากไหนจะหาทุนมาจากไหน แบบ 3D อะไรก็ยังไม่มีเลย เรียนรู้ก็ยังมึนๆงงๆอยู่ฉันคงไม่ได้เริ่มต้นแล้วแหละ พลังชีวิตมันแตกต่างกันนะ แต่ถ้าในอีกจุดหนึ่งเราบอกว่าฉันต้องได้เริ่มต้นก่อนสิ้นปีนี้ ฉันต้องเรียนรู้อะไรวะฉันต้องเจรจาขนาดไหนฉันต้องหา connection ยังไงฉันต้องสรุปแบบบ้านตั้งแต่ช่วงเวลาไหน วันนี้ฉันทำอะไรได้บ้างอาทิตย์นี้ฉันมีเวลาวันไหนยังไง มันจะโคตรแตกต่างกันครับ ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ ขอหนึ่งเรื่องสำคัญในชีวิต ห้ามหมดหวัง โอเคไหม ห้ามหมดหวัง ยังไงก็จะต้องมีความหวังต่อไป เฮ้ยมันมีช่องทางอยู่นะเฮ้ยวิธีนี้มันเป็นไปได้เฮ้ยอย่างนี้มันไปต่ออย่างนี้ได้ คิดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกำลังใจมาพอกำลังใจมาเกิดอะไรขึ้นครับ หาหนทางลงมือทำ เริ่มที่จะยิ้มออกแล้วเริ่มที่จะเห็นแสงสว่างแล้ว แต่ถ้าอยู่ตัวเองอยู่กับตัวเองในมุมมืดโอ้โหคิดแต่ความเป็นไปไม่ได้อย่างเดียวมันไม่มีแรงที่จะลงมือทำ จัดไปเช้าๆนี้นะ ตื่นนอนได้แล้วครับเมื่อวานนี้ช่างมันผ่านไปแล้ว ทำตอนนี้ให้ดีที่สุดชีวิตคือ now จัดไป เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปอัดวิดีโอสั้นๆทำคอนเทนต์ หน้างาน Enjoy Home Phase 8ส่งต่อเรื่องราวดีให้กับทีมงานเราทุกๆคน แล้วเจอกันนะครับขอบคุณคุณ วิจิตราคุณธนรัตน์พี่พิรพัฒน์ คุณคุณกิต คุณปิยนันท์พี่สมเกียรติและทีมงานเราทุกๆคน กฎของผู้ชนะมีเพียงข้อเดียวคือห้ามล้มเลิก อย่าไปมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้แล้วเจอกัน สวัสดีครับบ๊ายบาย